ค่ะวันนี้เราจะพาไปดูที่ดิน 3 ไร่ที่พลานะคะ วันนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ ปากซอยที่เขียนป้ายว่าร้านเรือนชมจันทร์นะคะ ซึ่งเป็นร้านอาหารค่ะ ตรงนี้ก็อยู่ถนนพลานะคะ คือถ้าตรงไปข้างหน้าไปก็จะไปเจอกับวงเวียนพลาค่ะ ตรงนี้ก็ที่ดินแปลงนี้มันจะอยู่ซอยเดียวกันกับร้านอาหารเรือนชมจันทร์นะคะ ด้านหน้าซ้ายมือค่ะ ก็จะเห็นป้ายเหลืองๆนะคะ อันนั้นคือร้านเรือนป้ายร้านเรือนชมจันทร์ค่ะ ก็ถนนตรงระหว่างในซอยนี้นะคะ ก็จะกว้างอยู่ที่ประมาณเกือบ 12 เมตรเลยนะคะ กว้างมากค่ะถนนช่วงนี้ ถือว่าเป็นปากซอยที่การเข้าออกจะสะดวกมากค่ะ เพราะความกว้างของถนนกว้างมากนะคะ พอมาเจอตรงนี้นะคะ เราก็เลี้ยวเข้าไปเลยค่ะ เลี้ยวเข้าไปนะคะ ก็จะเห็นว่าถนนนะคะกว้างแล้วก็ไปนิดเดียวก็จะเป็นเจอร้านขายของเก่านะคะ อยู่ซ้ายมือ นะคะ ก็ยังคงตรงไปเรื่อยๆนะคะ ข้างหน้าค่ะขวามือเห็นป้ายเล็กๆอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็คือร้านเรือนชมจันทร์นะคะ ค่ะ พอผ่านตรงนี้ไปแล้วนะคะ ผ่านร้านเรือนชมจันทร์ไปปุ๊บเนี่ย ก็จะนิดเดียวก็จะเป็น แปลง 3 ไร่แล้วนะคะ ถนนเป็นคอนกรีตตลอด 2 เส้นทางค่ะ แล้วก็รถสวนทางกันได้สบายเลยนะคะ เห็นต้นกล้วยอยู่ขวามือก็คือถึงแปลงแล้วนะคะ แต่ว่าส่วนที่เป็น 3 ไร่มันจะอยู่ส่วนท้ายสุดเลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตจอดรถสักครู่นะคะ แล้วก็จะพาไปดูมุมสูงของที่ดินแปลงนี้กันค่ะ นี่ค่ะขวามือก็จะเป็นที่ดินแปลงนี้แล้วนะคะ แต่ว่าขอจอดรถแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภาพมุมสูงกันค่ะว่าที่ดินแปลงนี้สวยแค่ไหนค่ะ จอดรถเลยนะคะ ตรงนี้เป็นด้านหน้าแปลงนะคะ ก็จะกว้างอยู่ที่ 22 เมตรค่ะ แล้วก็จะยาวลงไปด้านหลังเรื่อยๆเลยค่ะ ประมาณ 200 กว่าเมตรนะคะ เพราะว่าเราจะแบ่งซีกซ้ายของแปลงใหญ่เลยค่ะ เพื่อให้ได้เนื้อที่ 3 ไร่นะคะ ตรงนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่า แพลนไปทางขวาเมื่อกี้ค่ะ ก็จะมาจากเรือนชมจันทร์เนาะ ส่วนไปทางซ้ายฝั่งนี้นะคะ ก็จะไปออกตรงถนนที่จะไปเชื่อมกับ โรงเรียนรักภาษาได้ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นคอนกรีตไปตลอดเส้นทางนะคะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามอะค่ะ ตอนนี้ก็บางส่วนก็ยังเป็นที่เปล่าอยู่นะคะ เห็นไหมคะว่าตรงนี้วิวทิวทัศน์ดีมาก แล้วก็เป็นที่เนินค่ะ น้ำไม่ท่วมแน่นอนนะคะ ตลอดสองข้างทางของเส้นทางนี้นะคะ มีบางส่วนที่เป็นบ้านพักอาศัยแล้วนะคะ แต่ว่าบางส่วนก็เป็นที่เปล่าค่ะ ตรงนี้คือฝั่งตรงข้ามของ เดี๋ยวเราจะพาออกอีกเส้นทางหนึ่งนะคะ ก็ให้แปลงอยู่ขวามือเนาะ เราก็มุ่งหน้าไป ทางซ้ายอะค่ะ ก็ตรงไปเรื่อยๆเลยนะคะ ขับตรงไปเรื่อยๆค่ะ นิดเดียวก็จะเป็นโรงงานอยู่ขวามือนะคะ ถนนเส้นนี้เป็นคอนกรีตตลอด2เส้นทาง ตลอด2ฝั่งเลยนะคะ แล้วก็ความกว้างของถนนนะคะ ตรงนี้ยังเป็นความกว้างที่ประมาณ 12 เมตรนะคะ แล้วก็ไปอีกนิดเดียวค่ะ ก็จะเหลือความกว้างของถนนอยู่แค่ประมาณ 6 เมตร แต่ว่ายังเป็นถนนคอนกรีตอยู่นะคะ รถ ผ่านเข้าออกได้สบายค่ะ แต่ว่าบางช่วงที่เป็นถนน 6 เมตรนะคะก็อาจจะต้องขับช้าๆหน่อยนะคะ นี่แหละค่ะคือสภาพถนนเนาะ ส่วนด้านซ้ายก็ยังเป็นที่ว่างเปล่าอยู่นะคะ แต่โอเคอาจจะเป็นมีต้นไม้เยอะหน่อย เพราะว่ายังไม่มีใครพัฒนาทำอะไรนะคะ ส่วนขวามือบางช่วงจะเป็นโรงงานนะคะ โรงงานเก็บท่อ ยาวๆใหญ่ๆอะค่ะที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมอะค่ะ แล้วก็ยังคงขับไปเรื่อยๆนะคะ พอถึงช่วงนี้ค่ะ นิดนึงก็จะเป็น ต้นมันสำปะหลังนะคะ ที่เพิ่งปลูกเนาะ แต่ว่าด้านซ้ายมือก็ยังคงเป็นที่เปล่าค่ะ แล้วก็เป็นที่เปล่าที่เขาถมแล้วเหมือนกำลังจะรอสร้างสิ่งปลูกสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เมื่อก่อนได้ยินข่าวว่าตรงนี้จะสร้างโรงเรียน แต่ว่าตอนนี้ไม่ชัวร์แล้วนะคะ เพราะว่าเห็นถมที่ไว้อย่างเดียวเนาะ นี่แหละค่ะ สภาพถนนค่ะ มันก็อาจจะรถสวนทางกันได้อยู่นะคะ แต่ว่าอาจจะต้องชะลอนิดหน่อยเนาะ เพราะถนนมันจะแคบลงค่ะ เหลือแค่ตรงนี้ถ้าไม่พลาดสายตานะคะ อาจจะแค่ประมาณ 6 ค่ะ ขับตรงไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะไปถึง หน้าปากซอยที่เป็นถนนที่มาจากโรงเรียนรักภาษาแล้วนะคะ ซึ่งตรงปากซอยตรงนี้ค่ะ หากเราเลี้ยวซ้ายนะคะ ก็จะไปออกตรงโรงเรียนรักภาษาได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าเราเลี้ยวขวาเราก็จะไปตรงถนนเลียบทะเลนะคะ เส้นนี้เลยนะคะ ฝั่งข้างหน้าเราที่อยู่หน้าปากซอยตรงนี้นะคะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นหมู่บ้านจัดสรรแล้วนะคะ ถนนเส้นนี้เป็นถนนรอง แต่ว่ามีความกว้างถนนอยู่ที่ประมาณ 10 เมตรเลยนะคะ ถนนเส้นนี้สะดวกมากค่ะ ตอนนี้เราจะพาไปทางด้านขวานะคะ ที่จะไปออกตรงถนนเลียบทะเลค่ะ ก็ยังคงขับไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ นี่เลยก็สองข้างทางก็จะมีเป็น ป่าปลายนะคะ เป็นที่พักอาศัยป่าปลาย นี่คือป้ายหน้าปากซอยเขียนว่าถนนเทศบาล 6 ซอย 10 นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะพาไปออกตรงถนนเลียบทะเลนะคะ ว่าระยะทางมันไกลแค่ไหนนะคะ นี่แหละค่ะ ความกว้างของถนนอยู่ที่ประมาณนี้เห็นไหมคะ รถสวนทางกันได้สบายๆเลยค่ะ แล้วก็ คนไหนที่มีที่ดินหรือว่ามีบ้านติดถนนเส้นนี้ก็สามารถจอดรถหน้าบ้านได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ทำให้การจราจรติดขัดค่ะ เพราะว่าถนนกว้างนะคะ แล้วก็ถนนเส้นนี้นะคะ ก็ มีหมู่บ้านจัดสรรขึ้นอีกหลายโครงการเหมือนกันนะคะ เพราะว่าด้วยความที่ถนนเขากว้างค่ะ ถนนกว้างแล้วก็ไปไฟฟ้าประปาค่อนข้างสะดวกนะคะ นี่เลยจากสภาพถนนที่เห็นนะคะ เรามาอีกนิดเดียวก็จะเป็นทางเข้าหมู่บ้านสวนตะกาดนะคะ อยู่ขวามือเนาะ ก็ถือได้ว่าโซนเหล่านี้เป็นโซนที่พักอาศัย ที่ประเภทบ้านเดี่ยวอะค่ะ ที่ มีหลายๆหมู่บ้านอยู่ในตรงนี้นะคะ เพราะว่าบรรยากาศดีแล้วก็ ใกล้ทะเลด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็คือขับตรงมุ่งหน้าไปทางถนนเลียบทะเลค่ะ เราก็จะไป เราก็จะไปชนกับถนนเลียบทะเลตรงบริเวณ3แยกโรงแรมเดอะลอร์ดเนลสันนะคะ ตรงบริเวณนั้นเนาะ ซึ่งจะเห็นว่า ฝั่งโรงแรมเดอะลอร์ดเนลสันก็จะเป็นฝั่งทะเลแล้วนะคะ ถนนเลียบทะเลก็ถ้าเราไปทางซ้ายก็จะเป็น ทะเลแล้วค่ะ แต่ ถ้าเราไปทางขวาก็จะไปทางวงเวียนพลานะคะ นี่เลยค่ะสภาพถนนไปเรื่อยๆแบบนี้ตลอดสองเส้นสองฝั่งนะคะ หมายถึงฝั่งไปและฝั่งสวนทางกลับมาค่ะ เพราะว่าถนนกว้างมากนะคะ แล้วก็มีไฟส่องสว่างตลอด นะคะ ถนนเส้นนี้ดูแลโดยเทศบาลนะคะ เพราะนั้นก็คือไม่ต้องกังวลเรื่อง ไฟหรือประปานะคะ เพราะว่ามีมาครบหมดแล้วนะคะ แล้วก็อีกนิดนึงก็คือเรื่องถังขยะเนาะ ก็จะมีเทศบาลมาคอยเก็บให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าอยู่ในเขตเทศบาล นะคะ นี่แหละค่ะคือบริเวณที่มัน มาชนกับถนนเลียบทะเลนะคะ อ๋อ อีกนิดนึงนะคะ มองไกลๆเลยค่ะ ก็จะเห็นสีฟ้าๆแล้ว อันนั้นคือเป็นทะเลแล้วนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงปากซอยนิดนึงก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ซ้ายมือเนาะ ก็จะเปิดร้านอาหารช่วงสายๆนะคะ ใครแบบ ไม่มีเวลาทำกับข้าวช่วงเย็นก็อาจจะแวะซื้อร้านนี้ได้นะคะ นี่เลยค่ะ ถนนเลียบทะเล ฝั่งตรงข้ามเราก็เป็นทะเลแล้วนะคะ ถ้าเราเลี้ยวขวาไปก็จะไปวงเวียนพลานะคะ แต่ว่าถ้าเราเลี้ยวซ้ายค่ะ ก็จะเป็นไปทางมาบตาพุดแล้วค่ะ